ตรุษจีนเนาะอินกับ
ค่ะ
ไงบ้าง
กำลังจะงงว่าฮอตอะไร
ไม่หมายถึงว่าลงภาพอะไรก็
<laughs> ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นไงคะกับปีนี้ยากไหมเข้า
ตรุษจีนเหรอคะ ก็ ถ้าในมุมแบบว่าการแต่งหน้าก็ไม่ยากมากค่ะ เพราะว่าเราอยากเน้นแบบแต่งงานผิวเบาๆ เป็นสาวจีนอะไรเงี้ย แล้วก็ผมก็มีเครื่องหัวใหญ่มาก แล้วก็เรื่องชุดอะไรก็อาจจะได้ความ ช่วยเหลือจากพี่ๆที่เขาช่วยเซตฉากชุดอะไรให้มันดูยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยถ่ายออกมาสนุกสนานค่ะ ไม่ได้ลำบาก
ก็เป็นไอเดียของเราทั้งหมดเลยไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่อะค่ะส่วนใหญ่เราก็มี request ความจริงมีอีกลุคหนึ่งที่ถ่ายเก็บเอาไว้อันนั้นก็จะเป็นโอปอลแบบ request เกือบจะ100%เลยอะไรเงี้ยก็อยากให้รอชม
จะได้ชมกันตอนไหนคะอีกเซตหนึ่ง
ช่วงประมาณเดือนหน้าค่ะ
แต่ภาพเซตก่อนนี่ก็คือเหมือนนางพญามาก
ขอบคุณฮงเฮาไหม
อ๋อ
เออมีราศีเฮากวง
นี่เห่าเหล่ากงเหรอ
นี่ค่ะเหล่ากงต้องสีฟ้าสายต้องสีเออ bright เป็นโตอินเป็นสาวจีนให้มันมีออร่าออร่าเฮากวง ติดไปทางเทา
เราแกล้งตัวเองทำไม
หลังการตัวเองทำไม
ก็ กลัวคนอื่นแกล้งกัน
แกล้งก่อนเลยอะไร
ตอนนี้โอปอยมาใส่ไหนลูกตอนนี้
ตอนนี้เหรอคะ
เป้าหมายหลักที่เรื่องการ
มันยิ่งอยู่ยิ่งจะไปสายหา ทำไม
ทำไม
ทำไมยิ่งอยู่คนยิ่งเหมือนบอกแอลเสือ
เออ
ก็ตอนนี้ก็ทำทุกอย่างเลยค่ะอีเวนต์
เออ
ถ้าเกิดว่ามีงานไหนที่เข้ามาก็พร้อมรับค่ะ
เอองานแสดงมีจีบเยอะยัง
พร้อมรับค่ะพร้อมรับ
เออแต่ว่ายังไม่มีใช่ไหม
มีบ้างค่ะมีบ้างมีแล้วค่ะแต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูว่า confirm ไหมอะไรยังไง
ปีนี้จะได้เห็นโปรเจกต์อะไรที่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์จากเราบ้าง
ปีนี้เหรอคะ
พอ spoil ออกมาได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ความจริงมันมีโปรเจกต์ที่ pending จากปีที่แล้ว แต่ว่าก็ต้องรอทางผู้ใหญ่ เพราะว่าเราไปต่างประเทศใช่ไหมคะ แล้วก็เขาก็ pause ไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ต้องรอทางผู้ใหญ่ว่าจะยังไงต่อว่าต่อภายในปีนี้เลยไหม หรือว่าจะเป็นช่วงเวลาอื่น แต่จะอัปเดต
งานแสดงก็พร้อมที่จะเล่นเลย
พร้อมค่ะ
เป็นบทไหนดีคะ
อะไรนะคะ
อยากเล่นบทไหนแบบแนวไหน
โอ้อยากเป็นนางเอกค่ะ
มั่นใจใช่ไหมว่าเราจะเล่นนางเอก
นางเอกช่องไหน
ฮะ
บอกคนเสื้อน้ำเงินเขามาช่องวันน่ะ มึงนั่นแหละมองใครอ่ะ
จะเป็นนางเอกช่องไหนพูดไปเลย
พูดเลยแจ้งให้ทราบ
ไม่ติดค่ะ ตอนนี้ก็ รอโอกาสเข้ามาใช่นางร้ายก็ไม่ติดนะ
ได้ทุกช่องทุกแพลตฟอร์มเนาะ
ใช่
พี่ก็ถามว่าได้ทุกแพลตฟอร์มใช่ไหม
ได้หมดค่ะ ทุกวันนี้ก็เล่นใน TikTok
ก็ได้ละครคุณธรรมก็รับ ใช่ไหม รับไหม
คุณแม่มาควรรับไหมใช่ไหม
อ่ะ ต้องอย่างนั้น
เป็นพี่พี่ก็รับ
cast
เออ
ถ้าเล่นละครคุณธรรมแนวตั้งต้องทำยังไงบ้างสีหน้า
แล้วก็ไม่ติด ฮะ
ละครคุณธรรม
สีหน้า
ละครแนวตั้ง
แนวตั้งสีหน้า
คือมันจะมีความโอเวอร์นิดหนึ่ง
อ่ะอย่างลูกคุณหนูอย่างลูก
เออ
เออ
คุณหนูแบบมาห้างเก๋ๆ
มัน จะเวอร์ตั้งแต่การแต่งตัว
อ่า
วันนี้ได้วันนี้ได้
โอปอทำหน้าเวอร์ๆกับทำหน้าเวอร์
เออ
เออเออ
ๆมาซื้ออะไรอ่ะ
มาซื้ออะไร
ซื้อกระเป๋าไง
เออ
คนหนูอย่างฉัน จะไม่มีกระเป๋าสื่อๆถวยได้ยังไงเอ้ยกระเป๋าสวยๆถือ
ได้อยู่
กระเป๋าสื่อๆถวยกระเป๋าสวยๆถือ
แป๊บนึงแป๊บนึง นางงามที่เขาได้มงมาเขาเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยนะ
อ่ะ
เขาจะเป็นอย่างนี้เหรอ
หนูว่าพอมันผ่านอะไรในช่วงชีวิตที่มันค่อนข้างจะแบบ
เครียดเหรอ
ยิ่งใหญ่อ่ะมันเกิดมันสร้างผลกระทบทางแบบสภาพสมองกับจิตใจกับพวกหนูนิดนึง
เพราะว่าแอนนาเสือแอนที่เป็นหมดเลยนะ
คือประกวดเสร็จแล้วเคมีในสมองจะไม่ค่อยเท่ากัน
จริงๆเราสังเกตมาสังเกตรุ่นพี่มาแต่ละคนคือเขาเป็นหมดอะอย่างนางงามพี่นุ้ยสุจิราหรือว่าอเมนด้าเขาเป็นอย่างนี้เรา
หรอ
เออ
คิดนะ
หรือว่าบางทีตรงมงมันมีสารอะไรที่มันไปกระตุ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้
อ่ะหรือว่ามงมันทิ่มมันเคยคิดมั้ย
เอ อ
มันรัดสมองทีเนี้ยหนู
เออ
ใช่ไหม
คิดว่าพอมันรัดใช่ปะมันหนักนะคะมงกุฎอ่ะหนูเลยคิดว่ามันพอมันทิ้งน้ำหนักแล้วมันรัดอ่ะเคมีสมองมันเลยเคลื่อนแบบบางส่วนของสมองมันอาจจะหายไปอะไรเงี้ย
เออ เออ อ๋อ เอาแสดงว่าที่แอนนาเสือแอนชิลีเป็นหมดทุกคน
เป็นหมดเลย
คือเราก็เห็นรุ่นพี่เขาเป็น
เออ
เราก็แบบ เราจะเป็นแบบรุ่นพี่ไหม
เราสามารถเลือกไปในทางที่ดีได้
แต่โอปอรู้สึกแบบว่านางงามทุกคนจะเป็นอย่างนี้หมดเลยพอได้มงประกวดเรียบร้อยทุกคนตลกหมดอย่างพี่นุ้ยสุจิราอย่างเงี้ยหรือว่าทุกคนตลกหมดเรา
เออ
กังวลตรงนี้ไหมว่า
มันเหลืออะไรให้กังวลหรอคะ มันไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้
หรือว่าทุกอย่างมันแบบปลดเปลื้องภาระไปหมดแล้วมันเลยรู้สึกว่าจอย
จอยขึ้น
ก็ joy ขึ้นแล้วก็สนุกด้วยเหมือนเรากลับมาทำงานแบบว่า feel free มากขึ้นนะคะก็คือจะ enjoy ในการทำงานไปแต่ละวันอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่กับพี่ๆแล้วก็เรียกได้ว่าซึมซับ
หรือเราจะมีแบบบอกน้องๆที่เขาจะกำลังจะเดินเข้าสู่วงการนางงามว่าบริบทนางงามที่แท้จริงมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ย
เออก็ถ้าใครจะมาก็หลังดำรงตำแหน่งไปประกวดก็เปิดใจไว้นะคะเพราะเดี๋ยวน้องๆก็ต้องซึมซับกันต่อไป
คือในสัญญามันต้องระบุเลยว่าพอออกมาปุ๊บ
ต้องจอย
ต้องทำใจนิดนึงว่าตัวเองประกวดแล้วอาจจะไม่ปกติ
เลิศ
อยู่ดีก็ได้ข่าวแบบนี้
อย่างเงี้ยแหละ
สรุปที่สามนี้มีได้อะไรได้ข่าวอะไรไหมคะวันนี้
ได้
แม่ปุ้ยจะโทรมา
อ๋อโอเค